เอ้ามันคือเป็นอย่างนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
สบายดี
สบายดีสวัสดีครับมื้อนี้เฮาอยู่
วัดภูจำปาสัก
วัดภูจำปาสักเดี๋ยวเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้ครับ ทีมงานได้เบิ่งกันว่ามื้อนี้มาจักคนกันสนุกสนานเลยทีเดียวอ้าวนี่คือวัดภูจำปาสัก ตอนนี้มีทีมงานมาเยอะแยะเลยมากมายนี่วัดภูจำปาสัก เฮ้ยแต่ว่า มันอยากมั่วแน่เนาะ
กล้องหลังมันมัว
กองหลังมั่ว บ่เป็นหยัง หันมาทางนี้เลย นี่เลยวัดภูจำปาสักวัดภูจำปาสักอากาศดีมากเลยอากาศดีมาก เดี๋ยว สัมผัสสัมผัสสัมผัส
ตรงนี้
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ตรงนี้เป็นทางเขาเนาะ
แม่น
ตรงนี้เป็นทางเขานะครับ ตรงนี้เป็นทางเขาซึ่งทางเขาสิมีรูปพญานาคเจ็ดเศียรเอ้ยห้าเศียร ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ยังมีรูปพญานาค อ่าที่เพิ่น
มีคนเข้ามาเบิ่งระวัง
แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่บ่ค่อยคือพญานาคปานใดนะครับที่คือเป็นคือหน้าสิงห์อหยังสินะ
มีคนเข้ามาเบิ่งระวัง อาจารย์ท่านนั้น
แล้วก็สิมีผู้มา
อืม
ไหว้บูชานะครับ เอาธูปเอาเทียนเอา เขาเอิ้นเอียงอะนี่ กระทงบ่
สักการะบูชา
สักการะบูชานะครับ เอามาวางไว้ตรงทางขึ้น เดี๋ยวเขาจะพาท่านขึ้นไปชมเทิงๆนะครับ ว่า มีเอียงเนี่ยระหว่างสองฝั่งทางเดี๋ยวที่ย่างขึ้นไปนี่นะครับสิมีเสาเสาเขาเอิ้นเสา อ่าคันเป็นบ้านเขาเสาหัวเนาะแต่ว่านี่บ่เป็นเสาหัวนะครับ <laughs> มันเป็นเสาเฉลียงที่ที่ตั้งเรียงแล้วนะไปแบบสวยงามเลยนะครับ
ครับ
ถ้าท่านเห็นเรียงกันแบบงาม แล้วก็เสาแต่ละต้นนี่บอกได้เลยว่าอายุบ่ต่ำกว่า สองพัน ปี ตามมาเลยครับมาเบิ่งน้ำกัน
โอเคครับไปครับไปเบิ่งน้ำกัน
มีคนอ่านคือได้
เดี๋ยวมื้อนี้ เพราะว่า เจ้าภาพเพิ่นเนาะทั้ง ท่านวัฒนา เพิ่นจะเป็นเจ้าภาพและเป็นตัวแทนของ เจ ซี ไอ Mart อยู่เมืองปักเซแขวงจำปาสัก เป็นคือว่า เอ่อ เป็นไอมาร์ทสาขาแรกของประเทศลาวพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ย
แต่ว่าอันนี้บ่แม่นของอายุพันปีนะครับ
เออ
อันนี้แค่ประมาณสองสามปีนี่ล่ะ
เออ เดี๋ยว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 ใส่พบกับอ่า เจ้าของไอมาร์ทเพิ่น
สบายดี
ใช่ไหมเนี่ย
เอ่อมื้อนี้พาเพิ่นมาเที่ยว แล้วมื้อหน้าจังเชิญพี่น้องทุกคนที่เขาเบิ่งได้เขามาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งเด้อ ขอบใจ
<laughs> นี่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 พี่พี่แสงพี่แสงเวทเอ้ย
เออสบายดี
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ปุ่นไกด์เฮาบ่อยากดอกคือลมสีฟ้าปุ่นไกด์เพิ่นไกด์
อ่าครับ
ไกด์ต้องบอกนะว่าไกด์นี่มาแล้วจักเทื่อน่ะ
นี่เทื่อแรกนะครับที่ผมมาเบิ่งเป็นใกล้เทื่อแรกที่ได้เข้ามาเบิ่ง แล้วก็ ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆนะครับที่เห็นว่าทางเที่ยวยางขึ้นไปนี่เห็นบ่ท่านท่านมันสิมีเสานะครับตั้งเรียงกันเป็นสองครับแล้วก็ทั้งหน้าสิมีทีสักการะบูชานะครับบ่ว่าสิเป็นเขาสิเอาธูปมาปักมาไหว้มาขอพร มาขอให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าดลบันดาลให้เขามีความสุขให้ครอบครัวมีความสุขให้โชคให้ลาภนะครับแล้วก็หลายท่านที่บอกมาบอกเขาว่า เมื่อเขามานี่แล้วเขามาได้โชคได้ลาภนะครับ กลับไปมีโชคมีลาภถูกเลขถูกหวยอีหยังกัน โอ้โหหลายนะครับ ผู้ที่มามื้อนี้นะครับถือสิบห้าล้านนะครับ ถูกเลขเล่าสิบห้าล้านอ่าถ้าปีตีเป็นเงินไทยแล้วก็อาจจะประมาณเอ่อ
หกหกหมื่น
หกหมื่นนะครับหกหมื่นบาทเออหน้านำมาเบิ่งครับว่าทางหน้าสิ่งที่ท่านสิได้เห็นนี่เป็นแนวใดนะครับ ตามมาเลยครับ
ไป เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันไปน้ำกัน
สภาพสิ่งแวดล้อมดูดีครับ สวยงามแล้วก็มีต้นไม้ร่มเย็นนะครับอ่าตามทางเดินสิมีโขดหินว่างเลี่ยงไล่กันไปเพื่อให้เราได้เดินสะดวกนะครับแล้วก็สองฝั่งข้างอ่าที่เป็นป่าไม้อ่ามีต้นไม้หลากหลายนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ไม้นานาชนิดเลยนะครับ เพราะว่าอ่าตรงนี้เป็นที่เขตหวงห้ามเป็นเขตอนุรักษ์นะครับ ถือเป็นเขตอนุรักษ์ พี่น้องเขาจะได้เห็นว่ามีมากมายเลยนะครับ นี่ครับที่ผมว่านะครับ เป็นที่อ่าสักการะบูชาแต่ว่าเพิ่นเขียนเป็นภาษาอ่าท้องถิ่นไว้ภาษาลาวผมอ่านบ่ออกว่าเพิ่นว่าจังใดนะ
รู้แล้วมันเป็นไกด์เนาะมาจากฟังเลยมาเป็นไกด์อยู่ฟังนี่โอ้ยดีร้ายดีร้าย
อ่ะ
ดีดี
ดีแห้งเด้อดี
อ่าหน้าตามมากครับ หลังจากมาถึงหม่องตรงที่เป็นจุดธูปสักการะบูชาแล้วเขาก็เลี้ยวขวามือมานิดนึงครับ เพื่อมาขึ้นบันได
พอมือเพื่อมาเบิงยิ่งนอนหงายใส่นอนขวม
ครับ อ่า
บอกคนนี้
เพิ่นบอกว่าสีผ้าไปเบิงยิ่งนอนหงายซ้ายนอนขวมเพิ่นว่า
เออ
นะครับ มาเลยครับขึ้นบันไดมาน้ำผมเลยเออ
หินนี่เนาะหินนี่มีแต่ระดับ
ครับ
คันไปวันที่สิบแปดนี่วันที่สิจ้อนจะคล้องหันจอนนั่งแพร่ปลาไปน้ำเด้อ
เนาะ เออได้เลย
เออ
เพราะว่าเราที่เป็นบอลที่โฆษณาดีที่สุด
อืม
เดี๋ยวนั่งหัน
เออ
หินแต่ละก้อนอายุบ่ต่ำกว่าสองพันปีนะครับท่านเห็นกองเลี้ยงไล่ไว้อันหินม้วนนี้นะครับเพิ่นกองไว้สมัยตะกี้อาจสิดูสวยงามอยู่ดีแต่ว่าหลายพันปีมากก็เลยสุดพังลงมาเนี่ย
เออ อืม
เบิ่งบ่เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ว่าเพิ่นก็เอาไว้แบบธรรมชาติเพิ่นบ่เก็บเพิ่นบ่เมียนนะครับ
เอาเลยมันโลกมันกันแล้ว
อ่ามาครับขึ้นมาอีกครับ
ไป
ตอนนี้เฮามาถึงตรง
เอ้าฮอดแล้วบ่
ขอพรเด้อบอลนี่
ที่
เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวบอลขอพรเลยจัง
ที่ว่า
ตรงที่เฮาสิมาขอพรครับ
เจ้าพ่อกรมท่า
เออเฉพาะ
ของหลวง
นี่นี่นี่
เฉพาะกรมท่า
พ่อ
นอนหงายใส่นอนขวามนี่มาทายเอาไหม
เจ้าพ่อหยังก่อ
เจ้าพ่อกรมท่า
ใช่
เจ้าพ่อกรมท่า
นี่ นี่
อ๋อ
อ๋อ
นี่
อ่ะ
ใช่ยิงยังไง
เดี๋ยวเอามาเบิ่งครับ ตรงนี้เป็นหญิงนอนหงายชายนอนความ
โอ้
โอ้นะครับ ที่เห็นเป็นรูปปั้นนะครับ
เอ้านี่บ่
แมน
ครับ
อืม
เป็นรูปปั้น
เป็นรูปปั้นตัวคนเลย
แม่น
แม่นครับ อันนี้เป็นรูปปั้นของสมัยโบราณแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นรูปปั้นของผู้ใดเนาะ
งูจงอาง
อืม
แต่ว่ากระเบื้องแล้วที่เป็น
อันนี้ อันนี้ยิ่งบ่นี่
เป็นบุคคลที่ที่มีความ
แม่น
อันนี้ดิ
สำคัญต่อต่อสถานที่แห่งนี้
ใช่
อ๋อ
นะครับ
อันนี้เขาคิดเป็นไหมแล้ว
เพิ่นที่ขึ้นอ่ะ
อืม ครับ
นั่นนะองค์ศักดิ์สิทธิ์คือผู้สร้างวัตถุผู้ทมิตร
อืม อ๋อครับ
เจ้าพ่อกรมท่า
ครับ
ที่ว่าอะไรมาอะไรก็มากราบมาไหว้ขอพรทุกอย่างน้ำเพิ่นอย่างไรยังก็ขอพรเอา
ครับ สาธุ
<laughs> ใส่ถูก
เว้นแน่เดียวเด้อ
อืม
แต่กี้เพิ่นอาจจะยืนอยู่เนาะแต่ว่าบัดนี้มันหลายปี
บอกกระลงจังสีอยู่แหละ
บ่
แม่น ถ้าเพิ่นเอาไว้ถึงแล้ว บ่ว่านี่เราจานพ่น
อาจารย์บิ๊กเบิ่งอยู่บ่
บ่รู้ดิ บ่
บ่เห็นเนาะสวัสดีครับอาจารย์บิ๊ก ไปละมาเนี่ย
พี่ลิอรการ
อ๋อพลังการเหรอโอ้เป็นไงอยู่เกาหลี <laughs> อ่าที่นี่ ที่นี่เป็นบ้านเกิดของพี่เองนะ อ่าอำเภอนี่เป็นบ้านเกิดของพี่เองแต่ข้าวสมัย พี่ยังอายุประมาณ สิบกว่าขวบพุ่นละ มาท่องเที่ยวแถวนี้ เนาะปัจจุบันโอกาสดีมื้อนี้พาทีมงานทั้งอ่า ฝั่งไทยแล้วก็ อ่าเจ้าของร้านไอ้บางที่ปากเซมาท่องเที่ยว แล้วก็ มาขอพรนำกับว่าอะไรอ่า เลยมีโอกาสได้
สบายดีค่ะว่าซั่นพี่อรการว่า
<laughs> อ่าสบายดีอ่าแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยม บ้านเกิดแล้วก็สิพาอาจารย์ธนานันท์ขำ ไปอำนาจเจริญไปอุบล อื่นก็เดินทางไปสำโรงทาบ อ่า อาจารย์บิ๊กเบิ่งอยู่บ่อาจารย์บิ๊ก
มีบ่ทันเบิ่ง
อาจารย์บิ๊กนี่
พี่สาครเบิ่ง
โอ
มีไผ่แน่ล่ะ
้ อาอาจารย์สาครเหรอ เออเออเอ
มีไผ่แน่อันนี้เป็นไผ่นี่
อ นี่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  อ่า
สวัสดีพี่ลี
อืม
เออ
มื้อหน้าพามาพี่ลีมื้อหน้าพามา
อ่ามื้อหน้ามาเที่ยวกันเด้อ บ้านเฮาบ้านเฮา
ไปเดี๋ยวไปไปไปไหว้พระขอพรไป
ไปไหว้พระก่อน
ลืมบ่ได้ถือน้ำขึ้นมานำเนาะ
นี่น้ำอยู่รถพุ่นแล้ว
เออ
นี่นี่ขายบ่น่ะ
เจ้าหันคนไปสิหา
ครับแม่นอยู่ดอกเนาะอาจารย์
อันนี้ผู้พาไปหันผู้น้อยๆหัน
ยัง
เฮาขึ้นไปเบิ่งเทิงพุ่นป่ะ
เออคนเฒ่าคนแก่นี่ผู้พาไปแล้ว
เดี๋ยวเฮาไหว้ตรงนี้ก่อน
เรื่องบ่น่าโอ้ยอย่าหาเรื่องเว้าดินะ
ไปขอพรก่อนนะ
เอาเฮาไหว้ตรงนี้ซะก่อนเฮาจะขึ้นไป
อาจารย์ไหนอาเพียวเพิ่นเป็นคนถือ
อ่านี่ก็ได้
เห็นจ้ะอาเพียว
ได้ได้ได้แต่กองหน้า
มันได้
กองหลังสินพระส้น
เอาถอดรองเท้าอยู่บ่ฮะ
ลงหลังมานะ
ตอนนั้นเนาะ
ขอแล้วประเพณีแล้ว
บ่ เอาขึ้นเทิงนั่นบ่เทิงแคนั่นบ่
เขาก็นั่งอยู่ข้างล่าง
ผู้ชายขึ้นเทิงว่าจะยืนอยู่รุม
จะน้อย
บ่
ใส่ถูกแต่ก่อน
ขึ้นเทิงอาจารย์นั้นขึ้นไปเดินก็หนึ่ง
บินมาบอกคนบินมาที่
อัน
สองสามสี่สอง
บ่ถึงได้บ่ถึง
มันขายกว่าเท่าไหร่นี่
ข้าน้อยสิขึ้นได้น้ำมูอยู่
เอากินน้ำเด้อกินน้ำ
เอาข้าน้อยสิเอาข้างล่างเด้อ
เป็นทูบเจ็ดเนาะ
เอาเทียมาใช้เป็นตอนเพิ่นขอพรนี่
ไอ้พวกไอ้พวกไอ้ดองอะ
วางนี่ที่
ว่าไอ้ไอ้พวกหันคอยขึ้นน้ำดังเด้อเพราะว่าเพื่อป้องกันแนวอื่น
เป็นชื่อหยังก่อน
ยันน้ำหนักเกิน
พญากุมทะ ผู้ผู้ ผู้ผู้สร้าง ผู้จำปาสัก
เอามาอีกแล้วน้ำเด้อ เอามาอีกแล้วน้ำมาอีกสามขวด เกิดจากไปทานทั้งหนาที่ลูกไปยืนอยู่ข้างหลังลูก
หมวกคือกอง
ทายเห็นจานลูกที่ลูกไปยืนข้างหลัง หันพอ บ่เป็นอายแล้วหันพอเด้อ โอ้ยข่อยนี่เอาลูกสาวมาสองคนนี่อยากไปเด้นี่
เรียนดูคุณยายไม่ถึงอยากสอบ
ยายเห็นซอคอ
ดูคุณหน่อยสิว่าซอ
โอ้ยป้านมแล้วคุณหน่อย
ใส่ใส่ใหญ่บ่ฟ้า
อาจารย์พ่วงฟังน้ำกันนี่เด้อ แม่ขามันว่า ลูกผู้ใหญ่บ่ทันป้านมเพิ่นว่า ลูกผู้น้อยเห็นป้าแล้วไปมาตั้งนาน ยืนอยู่แบบผู้น้อย
อ่ะขอโทษนะ
นะท่านลูกท่านหลานมีบุญมี บารมีใครเดี๋ยวมากราบมาไหว้อีกเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
มางานอยู่หรอกมางานอยู่
กราบให้มากราบมาไหว้ดูดู
เอามาต่อต่อต่อ
เดือนหน้าก็ได้มาอีกละ
นี่ขึ้นจะบอก
มีใครเข้ามาเติมมั้ย
พี่เมธิ
ใส่เอาเอามานี่มั้ง ใส่
แม่งลูกหลาน
พี่เมทิดอยู่บ่
เดี๋ยวพี่เมธิ
ใส่ผู้หญิงพี่เม
เดี๋ยวใช่ใช่เพิ่น
อันพี่เมทิดยังอยู่ให้กดอะไรให้แน่รัวให้กดหัวใจให้แน่
รัวมาเลยรัวมาเลย
เดี๋ยวเธอหน้าพามาเที่ยว
เนี่ย
ตัดทั่วตัดทั่ว ยังทั่วไปหลวงพระบางอีกเด้
พายางทำมาหากินกูพายางทำมาหากินกัน
จะเห็นทำจริงนะ
ตรงอ้าวอันนั้นถือนี่จะถ่ายรูปมันนั้น ภาพนิ่งให้
มันไผ่นี่ อยู่ครับ มื้อหน้าพามาเที่ยวพี่เมธิต
โอ้ยตันไม่ทิ้น
แมนพี่เมธิต
ไปอยู่ได้ได้ใจนี่
มา
มามาถ่ายรูปถ่ายรูป นี่นั่งบ่ได้ยืนอาจารย์
น้ำห้ามออกเบิดอ่ะนี่
คิดจะได้ไกล
นั่งลูกเอาเอานั่ง
ไปเอานางกันนางเดี๋ยวมานางเขาไทยเดี๋ยวไปให้ไทยเพิ่นเขามาให้
ไปเที่ยวครับ
นั่งมา
ครอบครัวเพิ่นเขา
หนึ่ง
เข้ามาเข้ามานั่งลง
สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไทยเพิ่น
มามา
เข้ามา
มามาอาจารย์มามา จังสิสุดกัน
เข้ามาเข้ามา
มาเฮายืนเอาเฮายืนเอาค่ะได้
ก็ได้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อาพาน
เห็นพ่อปูน้ำอยู่บ่
สองสาม
เห็น โอเค
โอเค ไปเฮาอาจารย์พ่วงมาลุย
ไผสิขึ้นไผสิขึ้นไปเถอะไปต่อ
ไกลอยู่บ่นี่
เออคือว่าหมอเพิ่นสองคนหัน
บ่ไก่แต่ว่ามันเงาหนึ่ง
เอาไป เออยัง
มันขึ้นบันไดไอ้พวงพาขึ้น
เออไอ้พวกพาไปเดี๋ยวได้ได้
มามามาลงมา
ไปได้ไอ้พวงไปเจ้าภาพที่ดีไอ้พวง
เข้าพักผ่อนกินน้ำพาอยู่พี่
เอาน้ำสิ
อาจารย์
อยากไปน้ำเนื้อเนาะ
ขน้อยมาก เทศกาลขน้อยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เมธิต
ขน้อยไป
เอากินน้ำ
อยู่วัดผู้ครับพี่สาคร
จุดนี้ไหนพวงได้ทานอาจารย์ทันนั้น
วัดภูจำปาสักสวัสดีค่ะขอบคุณครับสำหรับกดไลค์กดรัว
ไว้คือดับไปรับที่หาดเอา โอ้กินน้ำมันสี
โอ้โหนึกว่าใคร
ห้องเพิ่น
เล็กเล็ก
มานั่งอยู่นี่แหละบางมาตัว
โอ้โหอ่านตอนนี้อยู่
ลามยาง
อยู่วัดภูจำปาสักครับ อยู่วัดภูจำปาสัก เดี๋ยวมารอบหน้าเด้อจะพามา
ไอ้ตรงนี้มันต่างประเทศ
อะไร
เดี๋ยว
โอ้ เนี่ยโอ้อินเทอร์เน็ตทำไมได้ดีไว้บ่นี่
สูงหลักเก้า
คนทับใส่การท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่
อืม อินเทอร์เน็ตทำไมทำไมดีขนาดเนาะ
เอาผูกแขนเลยเท้า ที่หน่อยจังจ้าสนามเด้อ
ให้เบิ่งจุดนึงก็ได้จุดเดียวถ่ายรูปอะไรก็งาม แต่ว่าเขากำลังสร้าง
ให้ดู
กำลังสร้างนะ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายดูวัดผู้ อินเทอร์เน็ต Data ศูนย์หน่วยสมาชิกเบิดแล้ว นี่นี่วัดผู้วัดผู้วัดผู้
อินเทอร์เน็ตยังบ่ทันได้อันนั้นบ่ทันได้ตั้ง
วัดภูจำปาสัก พาอาจารย์ธนานันท์มาทั่วไปเสินอาเจมาเดี๋ยวเทื่อหนึ่ง ยังเหลือน้องโตพระท่านมาพี่เมชิตพระท่านมาพี่สาครพระท่านมา เดี๋ยวดู ดูบรรยากาศข้างหลังนี่นี่นี่วัดผู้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  นี่เนี่ยวัดผู้เป็นเทวาลัย เทวาลัย